RichMan Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าหมื่น คน วิธีเติมง่ายๆไปที่ไลน์และพิมพ์ว่า @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ใช้แค่ ยู ไอ ดี Server และชื่อตัวละคร เติมผ่านระบบโอนเงินหรือ Wallet ก็ได้ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปหมดแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรเติม สอง เท่าผ่าน RichMan Shop ได้ เพราะทาง RichMan Shop มีโปรเติม สอง เท่าจากการเติมครั้งแรกที่แยกกับในเกม และมีโบนัสแถมให้ในการซื้อครั้งต่อไป ซื้อแพ็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทในเกมจะได้แค่ สามสิบห้า แบงค์แต่ถ้าซื้อผ่าน RichMan Shop แพ็ค หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทจะได้ถึง สี่สิบเอ็ด แบงค์อยากเติมถูกกว่าแต่ได้มากกว่าต้องมาเติมผ่าน RichMan Shop แนวทางการเล่นสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สอง แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็บอกให้เพื่อนๆย้ายกิลไปอยู่อันดับต้นๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ของไอเทมอะไรเยอะแยะมากมายเลย ถ้าอยู่กิลร้างนะครับ กิลคนน้อยหรือว่าไม่ active เลย มันจะเก่งช้านั่นเองสำหรับภารกิจของกิลนะครับ ก็ควรจะทำนะครับ เพื่อรักษาระดับของกิลเราไว้ ถ้าใครไม่ทำหลายวันเนี่ยก็อาจจะโดนหัวเตะออกจากกิลได้นะครับ ภารกิจของกิลก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่เช็คชื่อดวลกับเพื่อนในกิลซื้อของในร้านค้ากิลเคลียร์ด่านท้าสู้บอส เคลียร์ด่านนักกล้าครับ พวกเคลียร์ด่านเราก็ทำกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าช่วยกัน active นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้ตามด้านบนเลยนะครับ ที่ผมรับอยู่เมื่อกี้ จะเป็นเพชร ห้าสิบห้า เม็ดนะครับ แล้วก็เศษชิ้นส่วนคลาส เอส อาร์ กิลต้นๆก็จะได้ทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจดวลกับเพื่อนในกิลนะครับ ก็พยายามหาเพื่อนที่พลังน้อยกว่าเราเยอะๆนะครับ จะได้ง่าย หรือไม่ก็สูงกว่าเราเยอะๆนะครับ จะได้จบไวไม่เสียเวลาสำหรับภารกิจที่ต้องทำในแต่ละวันนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงเลยนะครับ ก็นานอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่จะเข้าเกมมา สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ จะเก่งช้ากว่าคนที่ขยันแน่นอน มันจะมีอยู่หลายโหมดนะครับที่เรากดข้ามไม่ได้ แต่มันจะมีอยู่บางโหมดนะครับที่สามารถกด auto ได้ ก็สามารถปล่อยจอทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แต่เราก็จะไม่มีมือถือเล่นอย่างอื่นนั่นเอง พอทำภารกิจเสร็จก็ไปสำรวจกันต่อครับ ของสำรวจในนี้ก็เป็นของที่ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะครับ คนก็เลยจะไม่ค่อยทำกัน ตรงนี้ก็จะไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถข้ามได้ครับ แต่ตรงบอสกิลเนี่ยต้องตีทุกวันนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆ เพราะจะเก่งไม่เก่งกว่าใครนะครับ ก็วัดกันที่อุปกรณ์ที่ใส่ด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่บอสกิล drop นะครับจะหาไม่ได้ทั่วไปตามร้านค้าหรือว่าท้าสู้ราชา ได้แก่เซตป่าเถื่อน เซตสูทแล้วก็เซตชุดนักรบนะครับ เซตพวกนี้ก็จะหาได้จากการตีบอสกิลเท่านั้นครับ จริงๆมันก็มีเซตที่สามารถใช้แทน สาม เซตนี้ได้นะครับ แต่ สาม เซตเนี่ยจะดีที่สุดครับ และยิ่งอยู่กิลที่มีคนเล่นเยอะนะครับ เราก็จะมีโอกาสตีบอสเก่งๆนั่นเอง ยิ่งสู้กับบอสเก่งๆนะครับ ก็จะยิ่งได้ของดีเป็นกล่องม่วงหรือว่ากล่องส้มนะครับ จะเป็นอุปกรณ์สีม่วงกับสีส้มนั่นเอง เห็นไหมครับว่าการอยู่กิลต้นๆเนี่ยมันได้เปรียบขนาดไหนนะครับสำหรับการจัดทีมปราบบอสแต่ละตัวนะครับ จริงๆเนี่ยการจัดทีมเนี่ยแทบจะคล้ายกันหมดเลยนะครับ ด่านบอสแรกๆเนี่ยจะเน้นทีมฟื้นฟูเลือดนะครับ แต่ด่านหลังๆเนี่ยจะเน้น damage ล้วนๆสำหรับบอสอซูร่าคาบุโตะนะครับ ยิ่งต่อยไปแรงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งสะท้อนกลับมาแรงเก่งแค่ไหนนะครับ ก็ตายอยู่ดี และยิ่งเอาหน้ากากหวานไว้ต่อยนะครับ จะทำให้ทีมเนี่ยยิ่งแพ้เร็ว เพราะอซูร่าคาบุโตะมันสะท้อนทั้งทีมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถต่อยแรงๆไปได้เลย เพราะว่าอซูร่าคาบุโตะเนี่ยมีเลือดแค่ เก้าสิบสอง ล้านเท่านั้นเองนะครับ ช่วยกันต่อยไปนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย และตัวที่สามารถยืนสู้กับอซูร่าคาบุโตะได้จนครบ สิบ turn ก็คืออซูร่าคาบุโตะเองนี่แหละครับ แต่ถ้าใครไม่มีอซูร่าคาบุโตะนะครับ สามารถใช้สไมแมนแทนได้ สองตัวเนี่ยหลังใช้ ulti จะมีการฟื้นฟู เอช พี ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ และอซูล่าคาบุโตะก็สามารถเอาไป combo กับโบลอสได้ด้วยนะครับหลังจากที่อซูล่าคาบุโตะเนี่ยฟื้นฟูเลือดโบลอสก็จะฟื้นฟูด้วยสำหรับบอสเมลชากานะครับก็เป็นบอสที่ตีง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับก็ใช้ทีมแบบอซูล่าคาบุโตะเลยแล้วก็สามารถใช้หน้ากากหวานได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันไม่มี skill สะท้อนกลับนั่นเองสำหรับตัวหลักนะครับก็คือตัวที่มี skill call ที่คนใช้มากที่สุดก็จะเป็นตัวอย่างดรจีนัสครับนอกจากมันจะมี skill ฟื้นฟูแล้วนะครับที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถสร้างร่างโคลนมากันแถวหน้าได้ครับส่วนตัวฟื้นฟูอีกสองตัวที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นยุงกับคิงสองตัวนี้แค่ตีธรรมดานะครับก็ฟื้นฟู เอช พี แล้วเราก็จะได้พลังงานมาจากของดรจีนัสโดยที่เราไม่ต้องใช้ ulti เลยส่วนสายอุปกรณ์ผมจะแนะนำตัวที่ตีธรรมดาและติดบทขยี้นะครับอย่างโซนิกแล้วก็เซียนแมนเซียนแมนเนี่ยมันจะผมยาวๆนะครับสีทองแล้วก็จะถือกระบองสีชมพูมันจะอยู่คลาส N นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโซนิกสามารถเอามาใช้แทนได้ส่วนอีกสองตัวนะครับก็คือหน้ากากหวานกับบีทคิงสองตัวเนี่ยมันสามารถเอามา combo กันได้นะครับก็จะเป็นตัว damage หลักเลยนะครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสส่วนสายพลังผมจะแนะนำเป็นโบลอสนะครับราชาน่านฟ้าแล้วก็ยุงส่วนบอสโคลิบาสเนี่ยมันจะมีสถานะกัดกร่อนนะครับส่วนมากแถวหน้าเราเนี่ยจะไม่รอดบอสตัวนี้ผมแนะนำให้จัดทีมตีแรงๆไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ร่างโคลนของดรจีนัสกันข้างหน้าเอาไว้ซึ่งมันจะต่างจากบอสเมลชากานะครับที่เน้นทีมฟื้นฟู เอช พี เพื่อให้ยืนตีครบสิบตาครับต่อไปจะเป็นบอสเกริวนะครับตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อยเพราะว่าแถวหน้าเราเนี่ยโดนทีเดียวก็ตายเลยนะครับขนาดแท้งที่ว่าถึงนะครับโดนทีเดียวก็ตายหมดเลยแต่ว่ามันจะมีอยู่สามตัวนะครับที่ไม่ตายก็คือมูเมงไรเดอร์ดาร์กชายแล้วก็ร่างโคลนของดรจีนัสสามตัวนี้ก็มี passive ฟื้นคืนชีพนะครับที่โดน damage พิฆาตรอบแรกแล้วจะไม่ตายผมก็เลยใส่มูเมงเข้ามานะครับเพื่อรับการโจมตีของเกริวได้สองรอบนั่นเองส่วนตัวตรงกลางที่ตายไปนะครับจะเป็นตัวอย่างดรจีนัสตัวนี้ถึงจะตายไปนะครับแต่ skill call มันก็ยังทำงานอยู่พอดรจีนัสมันจะเรียกร่างโคลนออกมาทั้งหมดหกตัวก็คือแถวละสองตัวนั่นเองครับแต่แถวบนเนี่ยยังไม่ออกมานะครับเพราะว่าติดมูเมงไรเดอร์ส่วนตัวแถวล่างที่ตายไปนะครับก็คือราชาน่านฟ้าตัวนี้ก็จะช่วย buff โบนัส damage ให้กับเพื่อนสอง turn นะครับแล้วราชาน่านฟ้าเองก็เป็นสายพลังด้วยนะครับเอามาก็จะครบสายพอดีเพื่อเปิดใช้ call effect ขั้นสูงเรียกร่างโคลนของดรจีนัสครับก็เป็นตัวที่ตายเร็วแต่ว่ามันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับส่วนหน้ากากหวานก็จะเป็นตัวเดียวนะครับที่ได้ใช้ ulti เพราะว่าเป็นตัว damage หลักและหน้ากากหวานเวลาต่อยสัตว์ประหลาดหรือว่านักโทษฆ่าหัวนะครับศัตรูจะติดรับ damage ก็จะเอามา combo กับบีสคิงนะครับที่มี passive ไล่ตีบีสคิงเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti นะครับแค่ไล่ตีเฉยๆรวมกันก็แรงแล้วแต่พอดีพลังเหลือนะครับผมก็เลยใช้ ulti ไปส่วนโซนิกก็อย่างที่บอกไปนะครับตีธรรมดาติดบทขยี้สถานะนี้ก็จะทำให้เพื่อนตีได้แรงขึ้นนั่นเองครับสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับหน้ากากหวานจะใส่เป็นป่าเถื่อนบีสคิงจะใส่เป็นมาเฟียนะครับแล้วก็โซนิกก็จะใส่มาเฟียเหมือนกันส่วนอันนี้จะเป็นตารางการใส่อุปกรณ์ของคลาส เอส อาร์ ที่ผมทำขึ้นมานะครับผมก็เคยลงไว้ในชุมชนแล้วนะครับแล้วก็ลงไว้ในเพจ Artistic Gamer ด้วยใครที่อยากจะ save ภาพไว้นะครับก็สามารถเข้าไปที่เพจ Artistic Gamer ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วมีเซตอุปกรณ์ของคลาส เอส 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 อาร์ ด้วยนะครับ ใครเข้าไปแล้วก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตารางต่างๆนะครับที่ผมลงไว้เป็นแบบรูป ไม่ได้ลงเป็นคลิปใน YouTube นะครับ ผมก็จะลงในนั้นหมดเลย ตอนนี้ผมก็กำลังทำตารางจัด rank tier ใหม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่าตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตารางอันเก่ามันก็เลยใส่ไม่พอแล้วนะครับ ทีมนี้ที่ผมจัดเอาไว้ตีเกริวนะครับ ก็สามารถยืนตีกับเกริวได้ทั้งหมด หก ตา ก็น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการตีเกริว คนก็นิยมใช้กันด้วยนะครับทีมนี้ ยิ่งสร้าง damage กับบอสเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลดีๆ แล้วก็หลายชิ้นมากขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้อุปกรณ์สีม่วง สามถึงห้า ชิ้น แต่ถ้าผมกลับมาตีอีกครั้งและ damage รวมกันเกิน สามสิบ ล้าน ผมก็จะมีโอกาสได้ของม่วงนะครับ สามถึงหก ชิ้น เพราะฉะนั้นบอสกิลสำคัญมากนะครับ ต้องขยันตีทุกวันห้ามพลาดเลย ต่อไปก็จะเป็นโหมดประลองนะครับ อันนี้จะอยู่ฝั่งขวามือของกิลก็จะเป็นโหมดที่คนส่วนมากไม่ค่อยจะทำกันนะครับ มันใช้เวลานานแล้วหลายคนก็อาจจะไม่รู้วิธีเดินด้วยนะครับสำหรับวิธีเดินนะครับก็ให้เดินตามแบบนี้เลยตามเส้นสีดำ map นี้ผมไม่ได้ทำนะครับ ก็ save มาจากเขาอีกทีนึง ก็เป็นแผนที่ที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมก็เอาลงไว้ในเพจแล้วนะ ลิงก์เพจผมก็อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถไปหารูปได้ในเพจเลย เพื่อนๆอาจจะเริ่มต้นกันคนละมุมนะครับ แต่เทคนิคง่ายๆก็คือเดินตามขอบสี่เหลี่ยมรอบนึง แล้วก็เดินตัดไปแนวเฉียงรอบนึงนะครับ หรือว่าจะเดินตัดแนวเฉียงก่อนก็ได้ โหมดนี้ก็มีของรางวัลค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำกัน ผมก็ตั้งใจเดินอ้อมมานะครับ เพื่อเจอ อี ไอ อัง แล้วก็เดินอ้อมกลับไปเก็บเพชรนะครับ ก็คือรู้ทุกจุดเลยว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง จากตามที่แผนที่เขาบอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราเดินมั่วเองเนี่ยเราก็จะเก็บของไม่ได้ครบแน่นอนครับ ตอนนี้กิลผมก็อยู่อันดับที่ห้านะครับ เพราะว่ามีคนทำบ้างไม่ทำบ้างนะ ส่วนของรางวัลก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ เป็นตาเฉพาะเศษเลือกตัวละครกล่องสุ่มแล้วก็เพชรครับสำหรับคนขี้เกียจตรงนี้อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำทุกอย่างเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นแน่นอน สรุปภายในกิลนะครับจะมีอยู่สองอย่างที่ทุกคนต้องทำ หนึ่งก็คือการตีบอสกิลนะครับเพื่อหาชุดอุปกรณ์ดีๆมาใส่ สอง ก็คือการไปอยู่กิลดีๆนะครับอันดับต้นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนภาพความทรงจำกันนะครับ ภาพความทรงจำนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี เอช พี ให้กับทั้งทีมแล้วก็ความเร็วของแต่ละสาย ยิ่งหลังๆมันจะเพิ่มทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้พลังลบเราเนี่ยขึ้นมาสูงมาก ต่อไปจะพามาดูกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยมันจะมีด่านให้เราท้าสู้ด่านง่ายกับด่านยาก เทคนิคของด่านนี้ก็คือให้เราเน้นตีด่านยากครับ ให้ทำแบบนี้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ ด่านยากเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัว แต่ละตัวเนี่ยจะตีได้สามครั้ง จะใช้กระป๋องม่วงทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กระป๋องนะครับ มันจะคุ้มกว่าเราไปไล่ตีด่านง่ายนะ ส่วนกระป๋องม่วงที่เหลือส่วนมากก็จะไว้ตีด่านหายนะสามรอบกันนะครับ แต่ถ้าใครจะเน้นกิจกรรมจริงๆก็ให้ไปตีด่านง่ายต่อให้หมดเลยครับ แล้วก็ของที่เขา drop มาให้เราทั้งหมดนะครับไปแลก item ที่เราต้องการ ภารกิจกิจกรรมก็จะเหมือนกันทุกกิจกรรมเลยนะครับ ก็คือให้ไปซื้อกระป๋องม่วงที่ร้านค้าสองครั้ง แล้วก็มาเช็คอินที่กิจกรรมทุกวันครับ จะมีให้ตีบอสตีด่านง่ายด่านยาก แล้วก็มีมินิเกมให้เล่นครับ เวลาตีด่านง่ายด่านยากเนี่ยมันไม่สามารถกดข้ามได้นะครับ เราก็หาอะไรอย่างอื่นดู หรือทำงานอย่างอื่นไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่เบื่อ กิจกรรมพวกนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ มันจะมี item เฉพาะสามดาวของคลาส เอส อาร์ ให้เราแลก แต่บางครั้งมันก็ได้ยากเกินไปนะครับ ต่อให้เติมเงินอัดเข้าไป ก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถึงเราจะไม่ได้ไอเทมเฉพาะ สาม ดาวนะครับ แต่ในกิจกรรมเนี่ยมันก็มีของรางวัลมากมาย อย่างเช่นการ์ดคืนค่านะครับ การ์ด supply เศษตาเฉพาะของ Hero Class S แล้วก็เศษอุปกรณ์ม่วง ก็เป็นของรางวัลดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว แต่ก็เป็นกิจกรรมที่คุ้มแน่นอน เวลากิจกรรมมาก็ควรทำทุกกิจกรรมเลยนะครับ ไม่ควรจะพลาดเลย วิธีผ่านแบบ Perfect นะครับก็คือกดแบบ auto แล้วก็ไม่มีตัวละครไหนตายเลย ด่านยากถึงจะใช้เวลามากกว่าด่านง่ายนะครับ แต่ก็ drop ของรางวัลมากกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันจะเก่งตามพลังผู้เล่นเลย ไม่ว่าผู้เล่นจะพลัง หนึ่งแสนหรือว่า หนึ่ง ล้านนะครับ ก็สามารถตีบอสตายได้ภายใน สามสี่ รอบเหมือนกันทุกคน รวมทั้งด่านง่ายด่านยากด้วยนะครับเขาก็ปรับมาให้ทุกคนสามารถเล่นได้เหมือนกันหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมนะครับ ก็เล่นกันสนุกสนุกแล้วก็เอาไอเทมที่ได้มาไปแลกของรางวัลนั่นเอง ส่วนเทคนิคการเล่นด่านนี้นะครับ ช่วงแรกก่อนพลังจะถึง สองร้อย ให้เน้นเก็บเป็นลูกเบสบอลนะครับ แล้วก็ลูกยาง ลูกวอลเลย์บอลเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในช่วงแรกคะแนนเรายังน้อยอยู่เก็บไปก็จะไม่คุ้ม เท่ากับลูกเบสบอลหรือว่าลูกขนนกนะครับ ส่วนนาฬิกาที่หล่นลงมานะครับก็ควรจะเก็บทุกอัน เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มเวลาให้เราเล่นได้นานขึ้นครับ กิจกรรมนี้ก็จะต้องทำทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเราทำกิจกรรมครบทุกวันนะครับ เราก็จะได้ของดีนั่นเอง กิจกรรมนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป ด่านนี้คนอื่นเขาทำกัน สองพัน ขึ้นเกือบ สามพัน เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยทำได้แค่พันเดียว เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้ได้พันขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาได้ของรางวัลกัน วันนี้ผมก็ได้รางวัลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำทุกวัน และถ้าเราเปิดครบทุกๆ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้อีก และของรางวัลที่ได้มาจากการสุ่มทุกๆ ห้าสิบ ครั้งก็เป็นของรางวัลที่ค่อนข้างจะดีเลย คลิปนี้อธิบายรายละเอียดของกิลค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะตัดไปต่อ อี พี สาม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ